สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่อง Light Meter รุ่น EA31 นะครับ แกะกล่องออกมา ข้างในก็จะมี คู่มือนะครับ บอกวิธีการใช้งาน
โอ้ย
ภายในกล่องนะครับ ก็จะมีเครื่องวัด เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ พร้อมเซ็นเซอร์วัดแสงนะครับ ที่ติดอยู่กับตัวเครื่องนะครับ และเราก็จะมีแบตเตอรี่ จำนวน 6 ก้อนนะครับ อยู่ในกล่อง เป็นแบตเตอรี่ 1.5 โวลต์นะครับจำนวน 6 ก้อนนะครับ การใส่แบตเตอรี่ก็จะอยู่ด้านหลังนี้นะครับ ใช้ไขควงปากแบน ไข ออกนะครับ แล้วก็เปิดฝามา ใส่แบตเตอรี่ข้างในนะครับจำนวน 6 ก้อน ตามนี้นะครับ แล้วเราก็ปิดฝาเนี่ย นะครับ
มันมีเรียนกันที่มาบอกผมว่า
พอเราใส่เรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการเปิดเครื่องนะครับ ตุ่ม power เปิดเครื่องจะเป็นสีส้มที่อยู่ทางด้านนี้นะครับ แล้วก็กดค้างไว้ ก็จะขึ้นมา เป็นจำนวน 0.00 0.01 นะครับ แล้วก็เปิดเซ็นเซอร์วัดแสง ได้เลยนะครับ ในการทำการวัดแสง เซ็นเซอร์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีฝาปิดไว้ เพื่อทำการ zero นะครับ แล้วก็จะเปิด เพื่อทำการรับแสงนะครับ ถ้าพื้นที่มีแสงมาก เราสามารถกดย่านวัดตรงเล้งตรงนี้ได้นะครับ เพื่อ เลือกย่านวัด ที่รับแสงในณที่ตรงนั้นที่มีแสงมากๆนะครับ ก็เลือกไป นี่ครับ ถ้าแสงตรงนั้นมากไม่สามารถอ่านค่าได้แล้วก็กดเลือกได้อีกนะครับ จนถึงจำนวน K ที่เป็นจำนวน K นะครับ ก็ทำการ zero ได้ โดยการปิดฝานะครับ ปิดฝาเพื่อ zero ก็จะขึ้น 0.00 นะครับ แล้วก็เปิดฝา เราอยาก zero อีกเราก็ปิดฝานะครับ จะขึ้น 0.00 นะครับ เปิดฝา นะครับ ปรับได้ตรงเลนนี่เลย ครับ ก็จะมีย่านวัดธรรมดา แล้วแต่จุดทศนิยมนะครับ จนถึง K จำนวน K นะครับ ก็จะมี การล็อกค่าในการวัดนะครับ คือตัว H ตรงนี้นะครับ เป็น hold เราสามารถกด ตัว H ตรงนี้ แล้วไอคอน H ก็จะขึ้นนะครับ ข้างบนนี้นะครับ เพื่อล็อกค่าในการอ่านนะครับ เราจะปลดออกแล้วก็กด H อีกทีครับ เราจะล็อกเพื่ออ่านค่าใหม่แล้วก็กด นี่ครับ จะมีตัว H ที่อยู่ข้างบนนะครับ เป็นการล็อกค่าครับ และถ้าเราจะเปลี่ยนหน่วยในการวัดก็จะมี ตุ่มตรงนี้นะครับ มีลัก หน่วยของลักนะครับ แล้วก็ foot candle นะครับ เราอยากจะเปลี่ยนเป็น foot candle แล้วก็ กดตรงนี้ได้เลยครับ ก็จะมีไอคอนบอก foot candle อยากจะปรับเป็นลัก กดอีกทีเป็นลักนะครับ และตุ่มตรงนี้ก็คือตุ่ม max min นะครับ ในการวัด ค่าสูงสุดกับต่ำสุดนะครับ แล้วก็สามารถกดไปได้ ตัว max ก็จะขึ้นนะครับ เป็นค่าวัดสูงสุด กดอีกทีก็จะเป็นมินนะครับ ในย่านที่เราวัดต่ำสุด ถ้าเราจะออกไอคอน max min แล้วก็กดค้างครับ ไอคอน max min ก็จะหายไป แล้วก็ทำการวัดค่าได้ใหม่นะครับ ก็ การเก็บเครื่องแล้วก็ปิดฝา ฝาแล้วก็จะเป็น หน่วยของ zero 0.00 นะครับ ทำการปิดเครื่องแล้วก็กดตุ่ม สีส้มนี้นะครับ การปิดเครื่อง ก็ในการแนะนำเครื่อง Light Meter เครื่องวัดแสงนะครับ รุ่น EA31 เบื้องต้นก็จะมีเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ